ทรงอะไรครับน้องก๊อฟ
เอาทรงเกาหลีเกาหลีหน่อยครับ
โอ้โห จะเป็นเกาหลีไหมครับไปดู เดี๋ยวไปดูกันครับเกาหลีนะครับ
เราจะขึ้นทรงกันด้วยเบอร์2นะครับผมทรงเกาหลีครับ ผมน้องก็หนาปานกลางนะครับผม ขึ้นทรงด้วยเบอร์2ก่อนนะครับเอาให้ รอบๆหัวกันนะครับ ขึ้น ให้รอบหัวนะครับผม ผมหนามากครับน้องผมหนามาก เกาหลีนี่เราไม่ต้องการตีนขาวไม่ต้องการให้มันสั้นมากนะครับผมไว้จอนนะไปจอนสักหน่อยนึง แต่น้องผมน้องมันยังสั้นอยู่ข้างหน้ามันก็อาจจะ เอาแค่คล้ายๆก็พอนะครับ ดูงานไปพลางๆก่อนนะครับ พอเรา เก็บตีนรอบเราก็มาเก็บหวีกลางนะครับหวีรอบๆข้างๆออกนะครับผมเก็บความละเอียดขึ้นอีกหน่อยนะครับ เก็บความละเอียดจอนเจินต้องเก็บนะครับ ให้มันดูละมุนหน่อยกันนะครับให้ดูเงาดูกลมกลืนครับกันจอนให้เท่ๆก่อนนะครับ ก่อนจะลงใบมีด กันให้เท่ๆก่อน จอนฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ กันให้เท่ๆหน่อย ใช้ พอขึ้นเบอร์2ปุ๊บเราก็ต้องใช้หวียาวรองอีกทีนะครับเพื่อ ให้มันดูการ กลมกลืนกันให้มันดูเข้ากันนะครับกันสักหน่อยนึง เล็มจอนให้เรียบร้อยนะครับผมกัน แต่งอีกหน่อยนึง ให้จอนคมๆนะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันครับเราไม่ต้องการขาวนะครับเราต้องการนวลๆ เงาๆให้มันกลมกลืนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บอีกนิดนึงครับให้ความละเอียดขึ้นครับหวีเล็กอีกนิดนึงครับ ให้จอนมันกลมกลืนกันอีกหน่อยครับ เช็คความละเอียดนะครับ ก่อนจะลงใบมีดต้องเช็คความละเอียดนะเอาหวีน้อย นำไปอีกทีนึงครับผมให้มันเงาขึ้นอีก เพิ่มความละเอียดอีกนิดนึงครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ เช็คอีกหน่อยนึง เพื่อให้มันคมขึ้นให้มันเงาขึ้น ให้มันดูกลมกลืนกันดีกว่าเก่านะครับหวีใหญ่อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่เอาหวีเล็กลองอีกทีนึง เราก็จะลงเร็วๆนะครับงานอาจจะเร็วขึ้นนะครับผม ลูกค้าข้างบนออกไม่ข้างบนไม่ต้องเอาออกนะครับเพราะว่าข้างบนน้องมันสั้นอยู่เลยนะครับผมตัดปลายสักนิดหนึ่งก็พอ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมเสร็จแล้วครับทรง
เมียให้เลือกคันเดียวอะ ตอนแรกผมจะซื้อนี่คันเมียไม่ให้บอกโอ้แต่สองคันไม่ต้องเลย
เกาหลีนะครับ ต้องหวีไม่ต้องสั้นมากครับนะข้างบนน้องไม่ค่อยสั้นเท่าไหร่
อืม
แจมรักเมียดีเนาะ
นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ช่างหมูบาร์เบอร์ด้วยนะครับผม
ใช่ เมีย ไม่ไปด้วยคันนู้นอะ
ขอบคุณครับ
คัน650มันไม่ไปด้วยเลย ปวดหลังเดียวเลย
งานไปพลางๆก่อนนะครับผม
แต่มันก็ปวดหลังจริงๆเอง
โอเคไหมก๊อฟ
โอเคครับ
จะให้พี่นันนั่งบอกผมเนี่ย
ทรงอะไรนะ
นิ่มไหมจะถาม
อันไหนอะ
เกาหลี
เกาหลี
ให้ลองคันเนี้ย
เกาหลีหรือเกา
โอ้
ให้ลอง
ยเมีย
เสร็จแล้วครับลูกค้าก็รอประมาณนี้นะครับผมรอแบบ เกาหลีเกาหลีนะครับทรงเกาหลีนะครับผมทรงนี้ น้องผมยังไม่ยาวมากครับ ได้ประมาณนี้ครับผม